Samsung Galaxy A36 5G เผยภาพเรนเดอร์ชัดๆเลยมาพร้อมกับกล้องดีไซน์อย่าง Galaxy Note 10 เลย ไม่กี่วันที่ผ่านมา Samsung Galaxy A36 5G ที่ยังไม่ได้เปิดตัวบนเว็บทดสอบประสิทธิภาพอย่าง Geekbench และล่าสุดนี้ก็มีภาพเรนเดอร์ชัดๆเลยนะครับ ของมือถือระดับกลางรุ่นนี้หลุดออกมาแล้ว โดยรุ่นนี้มาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ โดยจากภาพที่เห็นนะดีไซน์ค่อนข้างคล้ายกับรุ่นคลาสสิกอย่าง Galaxy Note 10 เลยทีเดียว และนอกจากนี้ยังมีการปรับดีไซน์เล็กน้อยด้วยในส่วนของความสูงตัวเครื่องจากเดิม 161.7 เป็น 162.6 มิลลิเมตร และหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยจากเดิม 6.60 เป็น 6.64 นิ้ว โดยขนาดตัวเครื่องนี้ก็บางลงเช่นกันจากเดิม 8.2 เป็น 7.4 มิลลิเมตรเท่านั้น ด้วยระบบประมวลผลจาก Geekbench สมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะมาพร้อมกับชิป Snapdragon 6 Gen 3 หรือ Snapdragon 7s Gen 2 ซึ่งหากรายงานนี้เป็นเรื่องจริง นี่จะเป็นอีกครั้งในการเปลี่ยนซัพพลายเออร์ผู้ผลิตชิปสำหรับซีรีส์ A ครับ โดย A34 ใช้ Dimensity 8080 และ A35 ใช้ Exynos 1380 โดยด้านหน้าของโทรศัพท์ยังเป็นหน้าจอที่แบนราบ และบริเวณปุ่ม power ดูเหมือนจะไม่ใช่สำหรับสแกนลายนิ้วมือ ดังนั้นรุ่นนี้อาจจะสแกนบนหน้าจอก็ได้ครับ อย่างไรก็ตามต้องเผื่อใจไว้นิดนึงนะ เพราะว่า Galaxy A36 5G เป็นภาพเรนเดอร์เท่านั้นยังไม่ถือว่าเป็นดีไซน์จริง โดยช่วงเวลาเปิดตัวรุ่นก่อนเนี่ยจะประมาณกลางเดือนมีนาคม เป็นไปได้ว่าตัว A36 และ A56 ก็น่าจะเปิดในช่วงเวลาเดียวกันก็ได้ครับ